ถ้าคุณชอบนิทานเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์และติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องสนุกครั้งต่อไป ณ ทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ใต้ท้องฟ้าสีคราม มีเจ้ากระต่ายน้อยชื่อว่า น้องแป้ง อาศัยอยู่ในโพรงไม้ที่อบอุ่น วันหนึ่งน้องแป้งรู้สึกเบื่อกับการกระโดดเล่นอยู่รอบๆโพรงไม้ จึงตัดสินใจออกเดินทางไปในสวนดอกไม้ใกล้ๆเพื่อค้นหาสิ่งใหม่ๆที่น่าสนใจ น้องแป้งกระโดดไปเรื่อยๆจนถึงสวนดอกไม้ที่เต็มไปด้วยดอกไม้นานาชนิด ว้าว ที่นี่มีดอกไม้เยอะแยะเลย น้องแป้งพูดด้วยความตื่นเต้น แต่พวกมันต่างกันยังไงนะ น้องแป้งสงสัย ทันใดนั้นเองดอกไม้ดอกหนึ่งที่มีสีแดงสดใสก็พูดขึ้นว่า สวัสดีจ้าน้องกระต่ายน้อยฉันคือดอกกุหลาบสีแดง ฉันคือสีแดง เธอรู้ไหมว่าสีแดงคือสีของพลังความรักและความกล้าหาญ น้องแป้งหัวเราะเบาๆ จริงเหรอดอกกุหลาบแดง ขอบคุณนะที่สอนฉัน น้องแป้งกระโดดต่อไปจนพบดอกทานตะวันที่ยืนตระหง่านท่ามกลางแสงแดด หวัดดีจ้า ฉันคือดอกทานตะวันฉันมีสีเหลืองสดใส สีเหลืองคือสีของความสุขแสงแดดและความอบอุ่น เธอเคยเห็นพระอาทิตย์ไหม นั่นแหละคือสีเหลืองเหมือนฉันเลย ว้าว สีเหลืองสดใสจริงๆ น้องแป้งพูดพลางจดจำสิ่งที่ดอกทานตะวันเล่า จากนั้นน้องแป้งก็กระโดดไปต่อจนเจอดอกลิลลี่สีขาวที่ดูอ่อนโยน ฉันคือดอกลิลลี่สีขาวจ้าสีขาวคือสีของความบริสุทธิ์ความสงบและความเรียบง่าย ถ้าเธอรู้สึกเหนื่อยให้ลองจินตนาการถึงสีขาวมันจะทำให้ใจเธอสงบลง น้องแป้งลองนั่งหลับตาและคิดถึงสีขาวเธอรู้สึกสงบอย่างที่ดอกลิลลี่บอก หลังจากการเดินทางในสวนดอกไม้ น้องแป้งได้เรียนรู้สีต่างๆมากมายจากดอกไม้ทั้งสาม เธอพบว่าสีแดงคือพลังและความกล้าหาญ สีเหลืองคือความสุขและความอบอุ่น และสีขาวคือความสงบและบริสุทธิ์ เมื่อกลับถึงบ้าน น้องแป้งเล่าเรื่องราวการผจญภัยในสวนดอกไม้ให้คุณแม่ฟังด้วยความตื่นเต้น แม่จ๋าหนูได้เรียนรู้ว่าสีแต่ละสีมีความหมายด้วยนะคะ คุณแม่ยิ้มและลูบหัวน้องแป้ง ใช่แล้วจ้ะสีต่างๆทำให้โลกของเราสวยงามขึ้น เพราะมันช่วยเติมเต็มความรู้สึกของเราทุกคน ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา น้องแป้งก็มองเห็นสีต่างๆรอบตัวด้วยความตื่นเต้นและเข้าใจมากขึ้น เธอจึงเป็นกระต่ายน้อยที่ไม่เพียงแค่สนุกกับการกระโดดเล่น แต่ยังสนุกกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในทุกๆวัน